อาการวิงเวียนศีรษะเป็นอาการที่พบบ่อยมากๆ และสะท้อนถึงความผิดปกติของร่างกายหลากหลายด้าน และคุณทราบไหมคะว่าอาการวิงเวียนศีรษะนั้นเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุ สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ สาเหตุของอาการวิงเวียนศีรษะที่พบบ่อยมากๆได้แก่ หนึ่ง หินปูนในหูชั้นในเคลื่อน ซึ่งคนไข้มักจะมีอาการวิงเวียนศีรษะในขณะที่ปรับเปลี่ยนอิริยาบถหรือล้มตัวลงนอน สอง อาการวิงเวียนศีรษะจากน้ำในหูไม่เท่ากัน ซึ่งคนไข้มักจะมีอาการวิงเวียนศีรษะควบคู่กับอาการคลื่นไส้อาเจียน สาม อาการวิงเวียนศีรษะจากโรคไมเกรน สี่ อาการวิงเวียนศีรษะจากความผิดปกติของระบบการไหลเวียนของเลือด เช่น ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตต่ำ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพออย่างเช่น เส้นเลือดในสมองตีบ ห้า อาการวิงเวียนศีรษะจากอาการเครียด และ หก อาการวิงเวียนศีรษะจากโรคโลหิตจาง แล้วคุณมีอาการวิงเวียนศีรษะไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีอาการวิงเวียนศีรษะมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ทราบสาเหตุ อย่าปล่อยทิ้งไว้เรื้อรัง การแพทย์จีนจะรักษาอาการวิงเวียนศีรษะจากต้นเหตุ และแยกสาเหตุกัน แต่ละสาเหตุนั้นจะใช้วิธีการรักษาที่ต่างกัน รักษาจากที่ต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวมค่ะ อย่าลืมว่าการแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์สามารถช่วยรักษาอาการเวียนศีรษะของคุณได้จากต้นเหตุ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ